สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะมื้อนี้รถมาตอบคำถามให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะอ่าที่เห็นรถโพสต์น้ำหอมลั่นโคมแม่นบ่ที่ว่าสามีรถซื้อให้หลายๆคนก็บอกว่าสามีรถซื้อให้ รถซื้อของรถเองนะคะ รถบ่ได้ให้สามีซื้อให้นะคะ รถเก็บเงิน เราก็ไปซื้อของรถเองนะคะ แล้วก็ซื้อของขวัญให้ลูก ซื้อของขวัญให้สามี ซื้อของขวัญให้ตัวเองนะคะสำหรับวันคริสต์มาสคันถามว่าอ่ะสามีบ่ซื้อให้บ่เราซื้อให้อยู่นะคะคันจะให้เราซื้อให้น่ะเราก็ซื้อให้นะคะ เราบ่เกี่ยงดอกนะคะ เพราะว่าสามีของเราน่ะเพิ่นรับผิดชอบค่าเช่าบ้าน ค่าบิลค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าบิลโทรศัพท์ ค่าบิล Wi-Fi ค่าไอ้ บิลรถนะคะ ที่เพิ่นผ่อนให้รถอยู่นะ ค่าคอนโด ที่เพิ่นผ่อนให้รถอยู่นะคะสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ คอนโดนี่ของ timeshare นะคะ หรือแท้แช่ไทม์นะคะ เพิ่นผ่อนให้รถอยู่เพิ่นรับผิดชอบให้รถอยู่นะคะรถก็เกรงใจเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาให้เงินรถทุกอาทิตย์จังซี้แหมทุกคนรถก็เลยนำเงินทุกอาทิตย์นะคะ ไปฝากธนาคารก็ไปจ่ายออนไลน์ก็บอกเราว่า นี่ฉันจะเก็บไว้อ่าวันคริสต์มาสนะจ่ายออนไลน์คริสต์มาสนะเราก็บอกว่าโอเคโอเคใช่ไหมคันจะบอกให้เราซื้อน้ำหอมให้เราก็ซื้อให้นะคะ แต่ว่ารถบ่อยากให้เรามาคิดกับรถตรงนี้
ดีใจค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผัวซื้อของขวัญมาให้เพิ่นว่า เอ้า เปิดถุงของขวัญเจ้า ผัดจกออกมาเป็นไทลีนอลค่ะพ่อแม่พี่น้อง เปิดของขวัญจนว้าวุ่นกันไปหมดนะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี่ อากาศก็สิเปลี่ยนแปลงเด้อค่ะ ฝนตก หิมะตก พายุเข้า สารพัดน่ะ ก็ได้ ยานี่ล่ะค่ะช่วยยับยั้งการป่วยนะคะ พอเข้ามื้อคริสต์มาสปุ๊บ ทุกคนก็สิคิดมากกันเด้อค่ะว่า ฉันจะซื้อหยังให้เธอดีนะ เธอชอบอิหยังนะ พอไปเบิ่งราคาแล้ว วู้ แพงจังเลย โอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ได้ กระดาษห่อของขวัญไปก่อนเด้อค่ะ กับริบบิ้นเนาะ ก็เป็นมื้อจ่ายเด้อค่ะ มื้อจ่ายนำเนาะ เพื่อที่จะให้ ลูกผัวมีความสุขเด้อค่ะ ในวันคริสต์มาสเนาะ จ่ายก็จ่ายเงินกระเป๋าตัวเองนะคะ รูดบัตรจนบัตรหักบัตรพังนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เงินผัวมาจากไสดอกค่ะนะบ่ได้ไปขอเงินผัวดอกค่ะใช้เงินบัตรตัวเองเนี่ยค่ะรายได้จาก YouTube เนี่ยล่ะค่ะ จากเพจ Facebook เนี่ยนะคะ เก็บเล็กผสมน้อย สามีเพิ่นยื่นให้นำแหน่ก็เก็บฝากธนาคารเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกอยู่บ้านก็มีเงินฝากธนาคารทุกเดือนอยู่เด้อจ้า มีรายได้เข้าในเอ่อบัญชีธนาคารทุกเดือนอยู่เด้อจ้า สาวน้อยเพิ่นเพิ่งเลิกมาจากโรงเรียนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่สำบายเด้อค่ะ เพิ่นขอกินไอศกรีม เพิ่นบอกว่าเพิ่นร้อนเนาะ เบิ่งน้ำมูกเพิ่นไหลเด้อค่ะ ก็เลยบอกว่าอีหล่าเต้นให้แม่จักเพลงแหน่ เพิ่นก็บอกว่าขอเต้นเพลงโปรดได้บ่จั่งซี้แหม เลยว่าได้ได้ได้ เพิ่นว่าเต้นอยู่เทิงเก้าอี้ได้บ่ บอกได้ได้อีหล่าได้หมดนะคะ ก็ให้เพิ่นเต้นเด้อค่ะ เพิ่นก็โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินไอศกรีมไปนำเด้อค่ะ กินบ่หมดดอกค่ะ กินได้ถึงสีชมพู เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นหนาว ก็เลยให้เพิ่นไปนอนเด้อค่ะ ผู้สาวเพิ่นบ่สำบายนะคะ เพิ่นไปโรงเรียน เพิ่นบ่สำบายได้มาสอง